ครับผมบ่าวบอยคนเก่าครับ นั่งตอบถ้าพยายามซิ่งครับยามนกคุ่มครับ ใส่ไว้ผ่านมาประมาณหกนาทีนี่แหละครับ ว่าจะพยายามนะครับ ไปครับไปน้ำกันครับผมสิพาไปเบิ้งมันอยู่ถือบ่ถือครับ นี่นะครับบ่อนนั่ง นี่นะครับ ครับปลาอ้อยครับปลาอ้อย ครับไปทำทางเป็นอ้อยหนูนี่แหละครับ อ้ายยางยางยางเท่าไหร่ละยาง บ่ไก่กันนี่ครับตอนผมใส่ก็ได้ มาค่ำครับเมื่อนี้ เลิกเรียนนะจังมาครับ หาโมงนะครับใส่เที่ยวเดียวนี่นะครับใส่ไม้เดียวก็สิครับเลยครับค่ำแล้ว คงสิว่าจะไปใส่อีกหรอครับก่อนอื่น หลังแรกครับเงียบครับหลังแรก บ่มีแต้มครับหลังที่สองครับ บ่มีแต้มครับคือสิมาค่ำคือสิบ่ถือคือไดบ่ หมานบ่ครับ นี่ครับแนวต่อผมครับ เสียงต่อครับเสียงต่อ หลังที่สามครับ เงียบครับบ่มีหยังเกิดขึ้นครับหลังที่สามก็ได้ หลังที่สี่ครับอ้าวหลังที่สี่มีแต้มหนึ่งครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับโอ้ตัวแม่พร้อมครับ อ้วนพี่ครับ นี่ครับ มาคำกันยังหมานครับ เอ้หนึ่งแต้มนะครับ ผม ผ่านมาสี่หลังครับ นี่ครับผม มาครับผู้ใดสนใจก็โทรมาครับ ทั้งเสียงทั้งหยังเขาดีครับผม ผ่านการพิจารณาผ่านการตรวจสอบแล้วครับ เขาดีแห้งครับ อันนี้ขนาดมาค่ำๆนะครับนี่ มาหลังที่หาหลังสุดท้ายครับ ใส่อยู่หาหลังครับบ่มีครับใส่แต้มเดียวครับนี่นะครับ ถือหลังที่สี่นี่นะครับ แต้มเดียวครับ ครับผมผมขออนุญาตไปปลดนกนะครับเออ มาบ่อยคนเก่าครับไปสนใจกระโทษมากครับผม ครับสวัสดีครับ